สวัสดีครับวันนี้มี มีเหตุเฉพาะกิจด้วยครับเด้อแก้ไขเบื้องต้น ของฟาร์มกุ้งเจริญทรัพย์นะครับพอดีวัวเป็นไข้หนึ่งตัว สาวน้อยวัยสิบเดือน ทางเราก็ได้โทรปรึกษาแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าสัตวบาลว่าใช้ยาอะไรทางเรานี่จะมียายาหลายอย่างนะครับออกซี่อะไรต่างๆครับโบตัสซิลอะไรอะไรเยอะแยะแต่ว่า ก็เพื่อเพื่อความชัวร์เราก็ต้องโทรปรึกษาสัตวบาลหรือแพทย์ประจำคอกของเราทุกครั้งก่อนทำการฉีด ใช่ไหมครับ เจ เอ็ม
มื้อนี้จะเป็นหมอเฉพาะกิจนะคะ
เฉพาะกิจตอนนี้จะไปฉีดออกซี่ให้สาวน้อยวัยสิบเดือนสิบซีซี
เหตุฉุกเฉิน สิพาไปเบิ่ง ว่า ฉุกเฉินภาวะฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉินตอนกลางคืนครับหมอมาบ่ได้ครับเพราะก็ต้องซอยเหลือตัวเองเนาะครับเนาะ บางอย่างบางบางอย่างบางสิ่งเขาก็ต้องเป็นนะครับเป็นบ่เป็นก็ต้องเป็น ตัวนี้คือ
อันนี้เขาเรียกออกซี่
ออกซี่นะครับดูดมาที่สิบซีซีใช่ไหม
เราจะ ซีซี
ใส่สลิงไว้นะครับ
เต็มหลอดเลยนะคะอันนี้จะดิ่งหน่อย โอเคสิบหรือยัง ยัง
นี่ครับ กะงัวเป็นไข่ด้วยครับเด้อตัวนี้
ค่ะ
ตามจริงจะใช้ออกซี่กับโนวาเพน หมอเพิ่นว่าแต่พอดีโนวาเพนเฮาหมดครับ กะฉีดออกซี่ไว้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นหมอเพิ่นสิมาซ้ำให้อีกเทื่อนึง เอาให้มันอยู่ได้คืนนี้กันครับก็คือเป็นการ ช่วยเหลือวัวเบื้องต้นของฟาร์มเราก่อนนะครับเนาะยามวิกาลครับยามหมอเพิ่นมาบ่ได้
ยัง
โอเคนะครับเนาะไปเบิ่งที่คอกเลยครับวันนี้ สวัสดีครับนี่ครับ เจ เอ็ม สิมาฉีดยางัวเลยครับเด้ ก็คืองัวเป็นไข้ยามกลางคืนครับเราบ่สามารถสิให้หมอมาได้หมอเพิ่นมาบ่ได้อะนะ ก็เลยต้องมียาติดบ้านไว้เราก็ได้โทรถาม ว่าหมอโทรถามหมอว่าใช้ยาตัวใดเพื่อเราสิฉีดรักษาเบื้องต้นก่อนเนาะครับเนาะ อ่ะฝากคือนะ เจ เอ็ม
วันนี้ไล่ล่าไล่ล่าไม่สบาย
ไลลาวัว เอฟ หนึ่ง เห็นไหมครับเด้อเขาก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับเนาะต่อไปนี้ เป็นบ่เป็นก็ต้องเป็นละ
อันนี้หมอจำเป็น
ดึงให้มันสุดเลยล่ะถ้าสั้นมันสิ ดิ้น ดึงได้ยัง
ดึงแล้วมันกระดิ่งคือเก่า เดี๋ยว
ดึงละแล้วลูกลูกลูก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ดึงไว้
ดึง เดี๋ยว แป๊บนึงลูกเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เอาเดินเข้าไปกับฉีดเขาเลยนะครับด้วยวันนี้
เดินยาแล้ว
ฉีดแล้วก็นวดนะครับเนี่ย
เสร็จแล้วลูกโอ้ยเดี๋ยวมันก็หาย
โอ้ยอย่าปากลูกอย่าปาก นี่ครับรักษาเบื้องต้นซอยมันกัน เพราะว่ายามวิการหมอเพิ่นมาบ่ได้เฮากะนี่นะครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับ แล้วก็นวดนวดบ่ให้มันเป็นปูดนะครับเด้อ นี่ครับ โอเคครับ ได้ลูกสาวมาถือกล้องให้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เจ เอ็ม ก็ได้ฉีด ได้จับงัวให้ผมฉีดครับ กระซอยเหลือมันเบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ
ตายอยู่บอก
ปลดปลดอันนั้นอ่อนออกเลยล่ะ
ตะคอนี่
ปลดปลดตะขอออกให้ลูก
มานี่มานี่
น้องไลลาเลยครับได้หัวสาว เอฟ หนึ่ง <coughs> กะยาตัวนี้ก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับเพราะมี อันดับแรกการฉีดเท่ากับ วางเข็มก่อนวางเข็มเสร็จก็เดินยาครับ นี่เนาะครับเนาะ ถ้างัวเป็นไข่เป็นหยังเขาก็ต้องซอยมันครับบางเทื่อ มันต้อง มันต้องซอยก่อนครับสั้นสิบ่ทันครับ ผมเคยถือหลายเทื่อแล้วครับแบบว่างัวเป็นไข่ยามกลางคืน แล้วเราบ่สามารถ เอิ้นหมอมาได้ในตอนกลางคืนนะครับวันนี้งัวมันก็ทนบ่ ทนบ่ไหวครับบางตัวมันก็ อยู่บ่ได้ นี่ก็คือเราต้องมียาติด
มันมีมันต้องเรียนรู้ค่ะมันต้องเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อย
เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ประสบการณ์เขามีนะ
ๆแมนมีประสบการณ์หลายอย่าง
ตายไปก็มีแล้วครับ ก็คือ ทุกทุกอย่างแหละครับก็คอยเรียนรู้ไป โอเคเนาะครับเนาะไปเจเอ็มเมื่อกินข้าว
ไป
นี่ครับ
เหนื่อยกัน
ลูกๆโอเคครับ
นอนนะ
สวัสดีครับ